สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง ซี เอช นะพบกันในเกม War Robots กันอีกครั้งหนึ่งครับผมคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเล่นปืนแม่เหล็กครับเพราะว่าซีซั่นหน้านะครับผมหรือกิจกรรมหน้าที่กำลังจะเข้ามาภายใน สองสาม วันที่จะถึงนี้นะครับก็จะมีหุ่นยนต์ใหม่แรปเตอร์พร้อมกับปืนแม่เหล็กแต่ผมจะมาเล่นปืนแม่เหล็กของไททันครับซึ่งเป็นปืนที่คล้ายคลึงกันมากนะปืนแม่เหล็กของไททันนั้นมี skill เดียวกันเลยครับคือมันสามารถที่จะนะครับยิงคู่ต่อสู้นะครับแต่ระยะไกลกว่านะปืนของไททันนั้นยิงได้ห้าร้อยปืนแม่เหล็กตัวใหม่ที่กำลังจะเข้ามานั้นยิงได้สามร้อยห้าสิบครับ skill ของมันก็คือเปลี่ยน damage บางส่วนมา heal เลือดให้กับตัวเองนั่นเองฮะและยังมีความพิเศษหลายๆอย่างเช่น หุ่นยนต์ที่พรางตัวนั้นเราก็สามารถยิงได้นะทุกคนนะครับที่ติดเป็นลูกตานะครับที่เรามองไม่เห็นนะนะครับไอตัวที่พรางตัวนะครับแต่ไม่ได้หมายถึง effect blind นะครับ blind ก็ยังยิงไม่โดนอีกเหมือนเดิมนะครับนะครับหุ่นยนต์ที่ใช้ skill พรางตัวอย่างเช่นโลกิหรือว่าอะไรพวกนี้เราก็จะยิงโดนครับมันจะยิงโดนหลายเป้าหมายพร้อมๆกันนะครับผมสำหรับปืนชนิดนี้ติดอยู่ที่ไอเฟลวันนี้เดี๋ยวผมจะไปเล่นให้เพื่อนรับชมว่า ปืนแม่เหล็กนั้นเป็นลักษณะไหนยังไงแล้วก็ไปคุยกันในเกมนะครับผมรับรองว่ามันแน่นอนต้อนรับปืนแม่เหล็กใหม่นะครับแต่ว่าเป็นปืนแม่เหล็กของหุ่นยนต์นะครับแล้วเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจะเติมดีเจมนะครับแม่ขอขายของสักหน่อยนะก็สามารถเลือกซื้อได้นะครับในลิงก์ใต้คลิปของผมเลยตรงคำอธิบายครับนะ ตรงส่วนของคำอธิบายกดไปที่เพิ่มเติมครับก็จะมีคำว่าลิงก์ของ Web Shop นะครับลิงก์ร้านค้า Web Shop กดเข้าไปเลยนะ นะครับเข้าไปเลือกสินค้าให้กับตัวเองหรือเลือกให้เพื่อนก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นดีเจม ทองหรือจะเป็นแพลตินัมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับค่อนข้างมีเยอะเลยก็เลือกซื้อได้แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดครับ R U N G C H ครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องผมไปในตัว นะครับผมขอขอบคุณเพื่อนๆที่ให้การสนับสนุนล่วงหน้าครับ ไปลุยกันเลยดีกว่าทุกคนกับปืนแม่เหล็กของเจ้าไอเฟลดูซิว่ามันจะเล่นสนุกไหมอะไรไหมแล้วก็ไปคุยรายละเอียดกันในเกมไปลุยกันเลย มาลุยกันเลยครับผมตอนนี้ผมก็ตัดมาตอนที่เจ้าไอเฟลนั้นออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะได้ไม่เสียเวลาเนาะสำหรับเจ้าปืนแม่เหล็กนั้นนะครับผมอย่างที่บอกไปก็คือ skill ของมันจะเปลี่ยน damage มาเป็นการฮิวเลือดให้เรานะครับรู้สึกว่าของไททันเนี่ยณปัจจุบันนะครับจะคืน damage เอ้ยคืน เอช พี ให้เราเนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่เราทำได้นะครับผมพอติดกับเจ้าไอเฟลนั้นก็เลยจะทำให้จำนวนนะครับกระปืนเนี่ยมันเยอะนะครับอัตราการฮิวเลือดก็จะได้เยอะขึ้นแต่อย่างไรก็ตามครับมันนั้นต้องระวังตัวอย่างมากครับเพราะว่า นะครับฮิวเลือดแค่ยี่สิบครับจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นถือว่าน้อยก็ถามว่าน้อยก็น้อยจะว่าเยอะก็ถือว่าเยอะนะครับตัวเลขนะครับแต่กว่าจะฮิวเลือดได้เยอะนั้นนะครับมันต้องโดนเยอะมากๆนะครับมันต้องทำ damage ด้วยอัตราการรับ damage นั้นสูงกว่าการฮิวเลือดจึงทำให้ต้องระมัดระวังตัวอย่างมากครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับแบบนี้เลยฮะยิงไปเรื่อยๆครับยิงไปเรื่อยๆเพื่อนๆจะสังเกตดูว่าตอนนี้นะครับเลือดผมนั้นได้กลับขึ้นมาเกือบจะเต็มหลอดแล้วนะครับนะแต่ก็ยังระวังตัวอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่าศัตรูนั้นยังเหลือจำนวนครบเลยนะไม่ได้ห่างหายไปไหนนะครับเวลาโดนยิงเนี่ยสังเกตได้เลยว่าเลือดจะลดเร็วมากๆนะครับปืนแม่เหล็กนะครับเมื่อก่อนนี้นะครับได้รับความนิยมอยู่ไม่นานนะครับแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับมันก็โดน nerf ครับทุกคนเรื่องราวมันเป็นแบบนี้แหละฮะพอโดน nerf เข้าไปเนี่ยอะไรอะไรมันก็แย่ลงนะครับนะครับสำหรับเจ้าปืนแม่เหล็กจนปัจจุบันนะครับไม่ได้รับการนิยมเลยนะครับผมไม่ได้รับความนิยมในการนำมาใช้เล่นเลยเพราะมันหิวเลือดไม่ทันครับโดนโจมตีมากกว่าเพราะว่าอาวุธในปัจจุบันนั้นมีความรุนแรงครับผมต่างก็แบบ damage สูงแล้วก็ยิงได้เร็วด้วยนะปืนแม่เหล็กนะครับของไททันก็เลยไม่มีการหยิบยกมาใช้เลยนะทุกคนเก็บไว้ในคลังอย่างยาวนานครับภาพที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยหาดูได้ยากนะทุกคนบอกได้เลยนะครับหาดูได้ยากถ้าไม่เป็นคอนเทนต์จริงๆเนี่ยก็จะไม่ได้หยิบมาเล่นครับสังเกตดูครับนี่ฮะตอนนี้โดนยิงนะครับเลือดลดมากๆเลยนะครับ มันหิวเลือดไม่ทันนั่นเองครับนะผมต้องพยายามนะครับออกซ้ายทีขวาทีแล้วก็ใช้ยานแม่ช่วยครับเพื่อประคับประคองนะครับแบบนี้เลยเนี่ยจังหวะนี้ก็ต้องถอยแล้วครับ นะครับตาบอดมองไม่เห็นนะครับโดนยิงมากๆนี่ไม่ไหวนะนะครับสำหรับปืนแม่เหล็กนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ไม่แนะนำครับในการอัพมาใช้นะครับถึงจะสุ่มได้บ้างหรืออะไรบ้างเนี่ยปืนชนิดนี้ครับ ยังคง ประสิทธิภาพที่น้อยมากๆนะครับ นะประสิทธิภาพน้อยมากๆนะต้องเล่นให้เป็นจริงๆครับแล้วก็เล่นได้จังหวะจริงๆครับถึงจะเล่นได้ประสิทธิภาพมากเวลายิงหุ่นตัวเล็กเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาครับแต่เวลายิงสู้กับไททันด้วยกันนะครับโอ้โหบอกได้เลยมันยิงสู้ปืนชนิดอื่นไม่ได้เลยนะครับผม นะมันก็จะตายก่อนนะครับทำท่าเราอะทำท่าจะตายอย่างเดียวเลยครับแต่อันนี้ครับศัตรูนั้นไม่ได้ยิงเราทั้งหมดนะครับเป็นบางส่วนแต่ดูเลือดครับจวนเจียนจะไปจวนเจียนจะอยู่อยู่แบบนี้นะครับผมแล้วก็เลือดก็เด้งกลับมาช่วยนี่ครับตอนนี้เลือดเหลือน้อยเต็มทีฮะผมก็จำเป็นที่จะต้องยิงคู่ต่อสู้ให้ได้มากๆนะครับนี่ฮะ แต่ตัวเองก็โดนยิงเยอะนะครับเห็นไหมฮะแบบนี้เลยนะแล้วเลือดก็เด้งกลับขึ้นมาอีกเหมือนเดิมครับนี่ แบบนี้เลยนะครับต้องคอยระวังฮะต้องคอยเปรียบเทียบนะครับต้องคอยเช็คการเล่นของตัวเองตลอดเวลาเล่นแล้วค่อนข้างอึดอัดมากๆสำหรับปืนชนิดนี้นะครับกว่าจะคิวใครได้นี่มันยากเหลือเกินครับนะแต่เวลา <laughs> นี่ฮะเลือดกลับลงมาแค่นี้อีกเหมือนเดิมครับผมจะรอดหรือไม่รอดเดี๋ยวค่อยดูฮะนี่ครับ ยิงออกไปครับ ปึ๊บเห็นไหมฮะเมื่อเวลาผ่านไปแป๊บหนึ่งเลือดเด้งกลับขึ้นมาอีกเหมือนเดิมครับทำให้เรากลับไปสู้ต่อนะครับ มีแค่นี้ครับสำหรับปืนแม่เหล็กนะใช้ง่ายนะครับใช้ไม่ยากแต่ประสิทธิภาพของมันนั้นแหม นี่โอ้โหโดนยิงครับโอ้โหจังหวะนี้เกือบแตกเลยทีเดียวนะครับต้องหลบกันอีกแล้วทุกคนนะครับอยู่นิ่งไม่ได้แน่นอนลักษณะนี้นะครับแล้วเราก็ต้องยิงครับโชคดีนะครับผมที่มันยังยิงได้ในระยะห้าร้อยเมตรนะทุกคนถ้ามันยิงได้ระยะสามร้อยห้าสิบเหมือนปืนที่กำลังจะเข้ามานั้นเรียบร้อยครับ แตกไปแล้วฮะนี่ครับเลือดเด้งกลับขึ้นมาอีกครั้งนะครับผม ในจำนวนที่พอสมควรครับ นี่แม่ก็เรียกได้ว่าเกมนี้นี่ผมเล่นได้ดีพอสมควรเลยนะครับถึงได้ทำให้อยู่รอดปลอดภัยมาถึงขนาดนี้นะครับถ้าเป็นปกติเนี่ย ตายไปแล้วนะครับนี่คือ ประวัติความเป็นมานะครับของปืนแม่เหล็กครับเพราะว่า ในซีซั่นหน้านะครับอัปเดตอัปเดตนะอัปเดตไปแล้วนะครับที่กำลังจะเข้ามาดีกว่าผมจะใช้คำว่าปืนของหุ่นยนต์แล้วก็หุ่นยนต์ที่กำลังจะเข้ามานั้นนะครับก็มีปืนแม่เหล็กติดมาด้วยครับแต่ยิงในระยะสามร้อยห้าสิบรู้สึกว่าอัตราการฮิวเลือดจะมากกว่าของไททันนะครับ ประมาณ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกว่าจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับการฮิวเลือดนะครับแต่ก็ไม่รู้จะไหวหรือเปล่าก็ต้องรอดูกันอีกทีโอ้โหจังหวะนี้ครับโดนยิงหนักมากครับไม่ว่าจะเป็นไททันครับจะรอดไหมอือหือมีปืนไฟเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยโอ้โหจังหวะนี้นี่ฮะ จวนเจียนจะอยู่จวนเจียนจะไปนะครับแล้วเลือดก็เด้งกลับมาให้เรานะครับเพราะว่าเราต้องใช้ปืนทำ damage อย่างต่อเนื่องนะครับแต่ก็เผลอไม่ได้เลยทีเดียวนี่ครับโดนอีกแล้วครับ นะเผลอไม่ได้เลยทีเดียวครับสำหรับเจ้าปืนแม่เหล็กนี่อย่าได้ไว้ใจมันเลยเด็ดขาดนะครับ ก็อย่างที่บอกฮะปัจจุบันนี้ไม่ได้รับความนิยมในการใช้เล่นนะครับนอกจากจะเอามาทำคอนเทนต์แบบนี้ นะครับถึงจะเอามา นี่ครับเลือดเด้งกลับมาอีกแล้วฮะ นะครับ ถ้าจะไปยืนไฟยืนฟัดเลยนี่ไม่ได้แน่นอนครับนะเลือดเด้งกลับมาไม่ทันครับเพราะอย่างไรก็ตามนะ อย่างที่บอกฮะ damage ที่ได้รับนั้นมันสูงเหลือเกินครับนะเมื่อเทียบกับการฮิวเลือดกลับคืนมานั้นแหม่ อันตรายครับ เราอาจจะตายโดยที่ไม่รู้ตัวหรือไม่ตายก่อนที่จะได้เลือดกลับมาช่วยด้วยซ้ำนะครับ สำหรับปืนชนิดนี้ก็เอามาเล่นให้เพื่อนได้รับชม แล้วก็เล่าถึงความเป็นมาพูดถึง skill ครับ ให้เพื่อนได้ทราบกัน เพราะว่ามีน้องๆนะครับ ที่ช่องผมเนี่ยเริ่มมีหน้าใหม่ๆเข้ามาเยอะนะครับ หมายถึงผู้เล่นมือใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ ผู้เล่นมือใหม่นะครับ หลายๆปืนหลายๆอย่างก็ยังไม่รู้จักเนาะ ก็จะพยายามทำคลิปนะครับ ให้เร็วแล้วก็เป็นปัจจุบันมากที่สุดเนี่ยฮะดูครับ ถามว่าดีอะมันดีไหมมันดีครับ แต่ว่า ไว้ใจไม่ได้เท่านั้นเองครับ มันดีนะครับ เพราะว่ามีการฮิวเลือดเข้ามาช่วย นะครับ แต่ตอนนี้ศัตรูเหลือน้อยแล้วไม่มีปัญหาแล้วฮะนะครับ ไม่มีปัญหากับเราแต่ดูดิครับ ปืนแตกไปหมดแล้วนะ นะครับ เหลือแต่ปืนที่ตอนใช้ skill แล้วโผล่ขึ้นมาเท่านั้นเนี่ยครับเพื่อนๆสังเกตดูนะ ขนาดเขาปิดตาอยู่นะครับ เราก็ยังยิงได้นะครับผม นะครับเนี่ยปิดตาอยู่เราก็ยิงได้นะครับ สบายๆฮะ นี่ครับเลือดกลับมาอีกแล้วฮะเพราะฉะนั้นเกมนี้ก็เล่นได้ดีครับนะ ซึ่ง ผมก็ต้องยอมรับตามตรงว่าเกมนี้ผมเล่นได้ค่อนข้างดี ปกติเนี่ยตายไปแล้วดูเพื่อนเพื่อนๆดูเลือดสิครับเหลืออยู่แค่นี้เอง นะครับ เหลือน้อยมากๆ แต่เผอิญว่าศัตรูนั้น หมดแล้วนะครับ เหลือแค่สองตัว นะครับ เหลือผู้เล่นอยู่แค่สองคนเท่านั้นสำหรับฝ่ายศัตรูก็ชิวๆฮะเราก็ทำ damage ไกลๆแบบนี้ครับ นี่ครับ ที่เลือดเด้งขึ้นมาช่วยส่วนใหญ่นะครับ ก็เป็นเพราะ skill ของเจ้าไอเฟลด้วยนะครับ นะมันเป็นเลือดทิพย์ครับผมเป็นเลือดหลอกนั่นเองนะครับ ที่โดดขึ้นมา การฮิวเลือดจริงๆนั้นน้อยมากๆนะครับผม โอเคฮะก็หวังว่าคลิปนี้คงจะสร้างความสนุกนะครับ แล้วก็ ความรู้เล็กๆน้อยๆครับ เกี่ยวกับอาวุธปืนนะครับ ของไททัน เป็นปืนแม่เหล็กนั่นเองนะครับ เป็นปืนเก่า นะครับ เก่ามากเลยนะ ผมจำไม่ได้ว่ามาพร้อมกับไททันตัวไหนนะครับ ผมก็นำมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็ประมาณนี้เลยสำหรับคลิปนี้ผมเองก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับผมนะก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ กับข้อมูลดีๆการเล่นสนุกๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมกลับจากนครพนมเมื่อไหร่เราก็จะไปเจอกันใน stream แบบยาวๆต่อเนื่องกันอย่างแน่นอนนะ เอาไว้เจอกันใหม่ครับผม bye bye สวัสดีครับ